สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่ร้านครัววังมนัสนะคะ สมุทรสงครามคลองโคนนะคะ เป็นร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกเลย วันนี้จะมาทำเมนูตำทุเรียน นี่พริกนี่สาดลงไปเลยค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขาเพราะคุณแม่ชอบกินเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บแสบดาก็ไม่ว่าขอให้มันเผ็ดมันแซ่บไปก่อนนะคะ แล้วนี่มะนาวนี่ใส่ลงไปเลยมะนาวนี่ลูกละ7 บาทนะคะ โอ้โห สุดๆ นี่ค่ะ นี่ใส่กระเทียมลงไปค่ะกระเทียมไทยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาอ่ะใส่น้ำปลาหน่อยค่ะ ใส่น้ำปลาหน่อยคุณแม่ไม่กินเค็มนะคะ ใส่นิดเดียวก็พอ นะ เดี๋ยวมันจะแบบมีโซเดียม แล้วนี่ก็จริงๆ อุ้ยควยหล่นจริงๆอ่ะมันต้องมีไอ้นั่นนะ ไอ้นี่อันนี้น้ำตาลทรายนะ ไม่ใช่ชูรสนะ จริงๆอ่ะมันต้องเป็นน้ำตาลมะพร้าวไงมันตำแล้วมันจะอร่อยคุณผู้ชม แล้วเขาบอกว่าใส่พริกแห้งเนี่ยจะอร่อยมากเลยก็สาดแม่งลงไปหมดเลย <laughs> ต่อไปนี้จะพูดถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี โอ้ วิธีทำนี่ผัวรักผัวหลงผัวรักผัวหลงใส่ลงไปเลยค่ะผัวรักผัวหลงนะคะ แล้วก็มะนาวเนี่ยขาดไม่ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ทั้งเปลือกเลยมันจะแก้มะเร็งนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขาใส่ลงไปเลยค่ะ นี่มะเขือเทศก็ใส่ลงไปเลย มีอะไรอะไรอะไรก็สาดลงไปเลยค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ คุเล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 ค่ะคุเลคุเลค่ะ ไม่มีแรงค่ะ นี่ เมื่อกี้เห็นมีใครบอกว่าอยากออกกล้อง มาช่วยหน่อยแก ช่วยหน่อยค่ะคุเลคุเลลงไปค่ะ อันนี้นะคะปลาหมึกนะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กุ้งก็ใส่ลงไปค่ะคุเลคุเลคุเลนะคะอ่ะ ส้มตำก็ใส่ลงไปเลยค่ะคุเลคุเลคุเลเลยค่ะ อ่ะ คุเลเลยเธอ โอ้โห น่าอร่อยฝุดฝุดส้มตำทุเรียน นะคะ มากินได้ ร้านครัววังมนัสสมุทรสงครามคลองโคนเปิดทุกวันเช้า 10 โมงถึง 2 ทุ่ม บรรยากาศล่ะคะวิวหลักล้าน อาหารหลักร้อยจ้านี่คุณนายเอสมาเข้าฉากหน่อยจะเธอ คุณนายหมื่นล้านแหมเขาบอกว่าฉันสวยกับนางนางเลยไม่ยอมเข้าฉากกับฉันเทที่ยันหลอนมายืนอะไรเห็นแก่ตัว เท <laughs> อันนี้เป็นน้ำทุเรียนปั่นนะคะ คุณผู้ชมอร่อยมาก นี่ตักเลยนี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นปูก้อนผัดผงกะหรี่ทุเรียน อันนี้ปลาหมึกไข่ ทอดกระเทียมพริกไทยทุเรียน อันนี้ข้าวผัดปูทุเรียน อันนี้กุ้งซอสมะขามร้านนี้อร่อยที่สุดในโลกทุเรียน ปูไข่นึ่งนมสดทุเรียนนั่นแกงส้มกุ้ง แล้วก็อันนั้นแกงส้มปลากระพงทอดไข่ปลาเรียวเซียว เอาทุเรียนมาใส่เลยรอนมาเลยจ้า นะต่อไปเดี๋ยวเราจะทำอันนี้นะคะ คุณผู้ชมเจ้าขานี่ บอกว่านางแบบ ไม่หวงมะเขือเทศผักแพงจะไปหานะคะนางให้มาเยอะมากเลย นี่เอาเรียงทุเรียนลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เรียงไปเลยค่ะหล่อนเอาสวยๆเรียงไปเลย เดี๋ยวแม่จะมาทำอันนี้นะคะ คุณผู้ชมจะขานี้เรียกว่า ตำเส้นเล็ก นี่ มีอะไรก็ใส่ลงไปโคเลโคเลลงไปเลยค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขาใส่ลงไปเลยค่ะ นี่พี่แอดส่งมะนาวมาให้หน่อย มะนาวมาให้หน่อยค่ะ นี่ ฉันชอบกินเปรี้ยวๆมะนาวแพงนะคุณผู้ชมลูกละ7 บาท3 ลูก 20นะแต่ว่าแม่เป็นคนไม่กินเค็มนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขาใส่นิดหน่อย น้ำเชื่อมอันเนี้ยเส้นเล็กอะต้องใส่น้ำเชื่อมหน่อยค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา จะกินหวาน อันนี้ค่ะ อันนี้ผัวรักผัวหลงผัวรักผัวหลงผัวรักเวทมนต์คาถาใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็คูเลคูเลคูเลโอ้ยเมื่อกี้อันนี้เราลืมใส่ถั่วลิสงเทลงไปเลยค่ะตำไทยต้องมีถั่วลิสงโอ้ยถั่วลิสงที่นี่มันเม็ดใหญ่มาก นี่ค่ะ แล้วนี่นะคะตำเส้นเล็กก็ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียก นี่แล้วเราก็ใส่อันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม กุ้งตัวใหญ่ๆยักษ์เลยโอ้โหสุดยอดอันนี้เอาไปก่อนค่ะ นะคะอันนี้ปลาหมึกใส่ลงไปให้หมดเลยโอ้โหมีอะไรก็เทลงไปแหละคุเลคุเลคุเลเลยค่ะนี่ค่ะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะน่ากินไหมคะตำเส้นเล็กโอ้โหเห็นแล้วน้ำลายสอเลย น้ำลายสอเลยค่ะอันนี้ใส่ลงไปเลย คุณนายแอดมาช่วยหน่อย ฉันไม่มีแรงจากคน อ่ะเธอ ช่วยหน่อยค่ะ มันติด กันเป็นก้อน ต้องช่วยหน่อย นี่ค่ะ คุณผู้ชมโอ้โหน่ากินมากส้มตำอ่ะช้อนกับส้อมมาขอกินส้มตำหน่อย เอาสองอันเลย คุณนายแอด คุณนายแอดนี่มหาเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ คุณผู้ชม ที่ดินเขาในนี้เขามีรีสอร์ทนะ มีคนมาทัศนศึกษาเยอะแยะเลยนะคะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะเนี่ย แล้วมากินส้มตำโอ้โหส้มตำทุเรียน อร่อยมาก เว้ย
ไม่ได้เอาใบขึ้นช่ายมา
ใบขึ้นช่ายไม่มีใส่มะเขือนี่เหรอ ใบขึ้นช่ายมาหน่อยเร็ว
ใบขึ้นช่าย
มาเลยแน่ อร่อยมาก อร่อยมาก แต่ถ้าคนชอบกินหวานอ่ะ ต้องเติมน้ำเชื่อมนิดหนึ่ง เติมน้ำเชื่อมลงไปอีกนิดหนึ่ง อร่อยมาก อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา เดี๋ยวแม่ชิมดูก่อน อันเนี้ย ส้มตำทุเรียนอร่อยมากค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา นี่เอาส้อมก็ได้ จะได้สวย โอ้โห น่ากินฝุดๆ นี่ขูดให้หมดหมดพริกแพงนะเธอโลละ500นะ รู้เปล่าว่าพริกแพงมาก ผักแพงมาก หน้าแล้งอ่ะ พี่แอฟมาชิมหน่อยชิมหน่อยจานนี้ กินว่าอร่อยไหม เดี๋ยวรอผักมาโรยนิดนึง เอาทุเรียนโรยเลยค่ะ อร่อย พี่อร่อยจิ้มหายเลยโคตรอร่อย อร่อยจิ้มหายเลยเดี๋ยวตักให้เขาชิมนะ เดี๋ยวรอผักนิดนึงผักยังไม่มา อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้ากาแซ่บ เขาถามฉันไงแบบพี่ที่พี่ไปถ่ายทำแต่ละร้านเนี่ยพี่กินจริงหรือเปล่าโกหกและตอแหล มาแดกเลยมึงไม่ต้องถาม <laughs> แล้วนี่ก็อร่อยมากเลยเมื่อกี้มันอ่อนหวานนิดนึงฉันเลยเติมน้ำเชื่อมลงไปหน่อยเดี๋ยว
ครับกินได้สุดยอด
อร่อยอร่อย อร่อยมากอร่อยมากนี่
ครับไม่เผ็ดอย่างที่คิดนะครับรสชาติกำลังดีครับ
ปลาหมึกหน่อย แล้วโอ้โหฝีมือแม่แอดกับแม่ลีน่า สองคนเลยอ่ะ ให้ชิมให้ชิมอ่ะ สงสารเอามาชิมหน่อยเธอ นางถ่ายอยู่เหรอชิมหน่อยไงชิมฝีมือฉันหน่อยอ่ะ
ชิมหน่อยค่ะ
ชิมหน่อยค่ะชิมหน่อยค่ะอันนี้นะคะตำเส้นเล็กทุเรียน คุณผู้ชมมากินได้เลยร้านครัววังมนัสสมุทรสงครามนะพี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงบอกคุณผู้ชมหน่อย
9 โมงถึง2 ทุ่มค่ะ
มาได้เลยนะช่วงนี้อยากมากินทุเรียนมาได้เลยนะนี่เมื่อกี้เรายังไม่ได้ใส่ผักเนี่ยใส่ผักลงไปเลย ใส่ผักให้มันดูน่ากินนี่ จริงๆมันต้องโคเลใส่มันหมดมีอะไรก็ใส่มันหมดผักมันแพง
พอถึงก็ผัดปูนึ่งเราไข่ทุเรียน
มาถึงมาได้เลยจะกินเมนูทุเรียนนะมาเลยเนี่ยตำเส้นเล็กเนี่ย โอ้โหเนี่ยพอใส่ผักลงไปแล้วสีสันสวยเลยคุณผู้ชม นี่เป็นเมนูเดียวในโลกนะที่ไหนก็ไม่มีนะมีที่นี่เลยครัววังมนัสคลองโคน โอ้โหที่สุด อร่อยไหมเธอ
ครับ
โอ้โห นี่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูอันนี้นะเนี่ยอันเนี้ยมาอินเสิร์ตทีละอย่างเลย อันนี้เขาเรียกว่าแกงบวชทุเรียน เหมือนที่เราเคยกินแกงบวชฟักทองอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาแกงบวชทุเรียนนะคะแล้วอันนี้ก็ข้าวผัดปูทุเรียน นี่อันนี้เก็บไปเอาจานเปล่ามาสองใบซิแม่จะกินข้าวเนี่ย จานเปล่ามา
อันนี้ครับ
เนี่ยอร่อยมาก อร่อยมากพี่มาช่วยชิมหน่อยอ่ะเอาช้อนมาอีกนี่ข้าวผัดที่นี่อร่อยที่สุดในโลกเลยคุณผู้ชม ข้าวผัดทุเรียนข้าวผัดทุเรียนปูก้อน อร่อย อันนี้ปูก้อนผัดผงก็ดีเอาข้าวปลามาหน่อยข้าวปลามาหน่อย โอ้โห พี่แอดอร่อยมากเลยอ่ะ
ครับอร่อยต้นครัวยันท้ายครัวเลยครับ
คุณนายแอด เนี่ยคุณนายแอดคุณนายหมื่นล้านเป็นคนทำเองหมดเลย นางลงมือทำเองหมดเลยนะ เนี่ย สุดยอด เข้าปากมาเข้าปากมา
ข้าวเปล่าเดี๋ยวกำลังตัก
ซีฟู้ดมาน้ำจิ้มซีฟู้ดมีนะ อร่อย กุ้งซอสแต่ที่นี่อร่อยที่สุดในโลก ตัว คุณผู้ชมกินมาทั่วโลกแล้วที่นี่อร่อยที่สุดในโลกเนี่ยดูตัวสิ กุ้งซอสทุเรียนซอสมะขามดูสิ อร่อยมากเลยพี่ ซอสมะขามมันกลมกล่อม
มีพริกขั่วข้าวผัก
เอาทุเรียนใส่ทุเรียนใส่เลยพี่
เอาทุเรียนใส่เนาะ
เอาปูสวยๆมาใส่เลย อร่อยมากคุณผู้ชมนะเนี่ยปูไข่นึ่งมะนาวดูปูน่ะดูไข่เนี่ย โอ้โห นี่ค่ะคุณผู้ชม เนี่ยดูแต่เนี่ย ไปกินมาทั่วโลกทั่วประเทศเลยนะที่นี่อร่อยที่สุดในโลก ครัววังมนัส สมุทรสงครามคลองโคน พี่แอดก็ลงมือเองเลยนะ โอ้โหสุดยอด
เอาใส่ไง
โอ้ย เนี่ยอันนี้เอาไปเอาไปอันนี้ออกไป เนี่ยไม่ใช่ถาดนี้ถาดนี้ออกไป น้ำจิ้มแซ่บมาก พี่น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากแซ่บมากเลย อร่อยมาก อร่อยมากเลยคุณผู้ชมแล้วก็นี่ มาต้องสั่งนะเนี่ย ไอ้ปลาหมึก
ปลาหมึกไข่ทอดกระเทียม
ไข่ทอดกระเทียมของเขาอร่อยที่สุดในโลกเลยเนี่ยเขาจะมีกระเทียมก้อนใหญ่ๆนะเนี่ยคุณผู้ชมก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะ มันอร่อยเนี่ยกินแต่กระเทียมก็ยังอร่อยเลยเนี่ย เป็นปลาหมึกไข่ทอดกระเทียมที่อร่อยที่สุดในโลกคุณผู้ชม จุดไฟจุดไฟเพิ่มจุดไฟเพิ่ม โอ้โหอร่อยมาก นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่กระเทียมเนี่ย อร่อยมาก ปลาหมึกสด น้ำจิ้มแซ่บ แล้วกินกับข้าวหอมมะลิโอ้โห อร่อยที่สุดในโลกแล้ว อร่อยมากเข้ามาใกล้หน่อยไม่เอื้อมไม่ถึง อร่อยมากคุณผู้ชมอุ้ย โอ้ยอร่อยเนี่ยแกงต้มกุ้งทุเรียน โอ้โห แกงส้มมันเข้มข้นมากไม่มีผักมาใส่เหรอพี่ผักอ่ะผักกาดขาวไม่มีเหรอแกงส้มอ่ะ
โอ้
มีผักอะไรให้ใส่บ้างผักอ่ะ
ยอดมะพร้าวนะ
แล้ว
ยอดมะพร้าวยอดมะพร้าว
เอาผักมาใส่หน่อย
จ้ะ
อร่อยมากคุณผู้ชม โอ้โห ร้านนี้เป็นแกงส้ม แกงส้มปลาคุณผู้ชมนี่นี่นี่เห็นไหม ปลากระพงแล้วมีไข่ปลาเรียวเซียวด้วยเนี่ยมีไข่ปลาเรียวเซียวด้วยนะคะ
มีกุ้งเลยค่ะ
มีกุ้งอันนี้แกงส้มกุ้งอันนี้แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวกับปลากระพง
ค่ะ
ปลากระพงก็ อร่อยมากอ่ะ มาเลย ครัววังมนัส วิวหลักล้านอาหารหลักร้อยนะพี่เนาะพี่บอกหน่อยเพราะคนเขากลัวแพงเขาไม่กล้ามากิน สมมุติว่าถ้าเขามากินนะอันเนี้ยกี่พัน
1,000ค่ะ
อันนี้ปูทะเลนะคุณผู้ชมไปกินที่อื่นเขาขาย 4-5 พันนะนี่ขายแค่1,000เดียวเองแล้วไอ้เนี่ยกุ้งซอสมะขามอ่ะ
380ค่ะ
กุ้งตัวเท่าฝ่ามือเลย
ค่ะ
แล้วเนี่ยปูไข่ปูก้อนผัดผงกะหรี่
700 บาท
ปูก้อนนี่โลนึง 2,400 นะฉันเคยซื้อมาขายนะ
ใช่ค่ะ อันนั้น
คุณผู้ชม
เป็นข้อ
แล้วเขาใช้ปูก้อนเป็นแบบว่าแบบพิเศษอ่ะ
ค่ะ
แบบพิเศษเลย แบบพิเศษเนี่ยก้อนแบบนี้เลยคุณผู้ชมดูดิเนี่ย โอ้โหเป็นปูก้อนที่อร่อยที่สุดในโลกเลยคุณผู้ชมเนี่ย โอ้โห อร่อยมาก ปลาหมึกนี่เท่าไหร่พี่คนจะได้กล้ามากิน
180ค่ะหมึกไข่ล้วนๆเลยค่ะ
780
380
380เป็นหมึกไข่ล้วนๆแล้วสดมากอร่อยมาก ข้าวผัดปูก้อนเหรอพี่
300ค่ะ
300เองนะให้
ใหญ่ค่ะ
จานใหญ่เลยนะกินได้10 คนนะ
ค่ะ
พี่เขาเป็นคนใจดีนะ ออกทีวีบ่อยๆ พี่ลองพูดด้วยว่าถ้าคนมาที่นี่มีรีสอร์ทให้พักด้วยนะเป็นเรือนไทย บอกกับคุณผู้ชม
ที่พักนี้ที่พักนะคะ ราคา 1,000 บาทค่ะพร้อมอาหารเช้าแล้วก็มีกิจกรรมปลูกป่าชายเลนสัมมนาให้นักเรียนนักศึกษาบริษัทนะคะ
แล้วก็มีเด็กๆมาทัศนศึกษา
เด็กๆทัศนศึกษาแล้วก็มีค่ายลูกเสือด้วยค่ะ
ลูกบัสมาที่เป็น10 คันเลยคุณผู้ชม
เอาเป็นค่ะที่นี่รถบัสเข้าได้10 คันนะคะจอดรถได้เลยค่ะ10 คัน
และอันนี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้ใครมาอยากกินก็บอกว่าอยากกินแกงบวชทุเรียน นะแต่ว่าจะบอกก่อนนะว่าแค่ฤดูกาลนะไม่ได้มีทุกวันนะ เดี๋ยวจะมาบอกว่ามาถึงแล้วบอกไม่มีก็มันมีตามฤดูกาลตอนนี้ฤดูกาลทุเรียนเราก็เลยทำมานะอร่อยมากโดยเฉพาะเส้นเล็กยำนี่ก็อร่อยเนี่ยส้มตำนี่ก็อร่อยมากคุณผู้ชมส้มตำทุเรียน
เอาใส่
มา มันเต็มอยู่ ก็โรยนิดนึงก็พอเดี๋ยวมันล้น
ขายดีนะคะยอดมะพร้าวแกงส้ม
อันนี้ลวกมาแล้วกินได้เลย
ค่ะ
เนี่ยใส่ให้มันสวยงาม พี่ ร้านอยู่แถวไหนบอกคุณผู้ชมหน่อย
อยู่ เส้นพระราม2หลักกิโลเมตรที่72ปั๊มปตท.คลองโคน ค่ะ
เข้าไปในเพจ
เข้าในเพจครัววังมนัสค่ะ
เข้าไปก็เจอเลยแล้วมาเลยมี GPS นะขายมากี่ปีแล้วบอกเบอร์โทรเลยพี่
โทรมาได้นะคะ 0812850688 ก็อีกเบอร์หนึ่งก็ 0810545727 ปตท.คลองโคนเข้ามา4 กิโลค่ะ
อ้าว
ทางสะดวกนะคะ ค่ะ
อ่ะทุเรียนที่เหลือนั่นน่ะจัดใส่เป็นถาดหนึ่งแล้วมาโชว์ตรงนี้เลยเดี๋ยวจะมาขายทุเรียนคุณผู้ชม คือที่อีอตกน่ะมันขายโลละ20,000ใช่ไหมนี่แม่ลีน่าจังมาเองจ้าไม่ขายขายโลละ100แต่ว่าให้กดนะให้แค่10 คนนะใครกดทันก็กดไปเดี๋ยวเรายังมีเนี่ยแกะเตรียมเวลา20,000กูไม่ขายกูขายโลละ100กดให้ทัน กดให้ทันให้ตาเนี่ยยกมายืนอยู่ตรงนี้เลยโชว์มายืนอยู่ข้างแม่นี่เลยแก โชว์ความหล่อของมึงนี่ค่ะนี่ค่ะเอาใส่มาใส่มาแล้วมายกมาโชว์เนี่ยคุณผู้ชม กดให้ทันนะโลละ100กดให้ทัน ส่งถึงบ้านเลย20,000อีอตกขาย20,000กูไม่ขายกูขาย100เดียวแกะเนื้อกินนี่ก้านยาวนะจ๊ะก้านยาวนะจ๊ะเธอแกะเนื้อเสร็จเลยกดให้ทัน ให้เวลาแค่10 คนเอากดเลยแล้วนี่เราก็มีด้วยนี่เดี๋ยวน้ำทุเรียนยืนตรงนี้แหละแกมาพี่มาโชว์ความสวยยืนโชว์ นี่เอาไปเลย ประมูลขายทุเรียนยืนโชว์เลยยืนโชว์เลยจ้ะ อร่อยมากน้ำทุเรียนปั่นคุณผู้ชมน้ำทุเรียนปั่นอร่อยมากเลยเนี่ย อ่ะ นาทีทองต่อไปนาทีทองต่อไป20,000ไม่ขายอตกมันขาย20,000กูไม่ขายขายร้อยเดียวโลละ100นี่ก้านยาวนะ ให้10 คนใครกดทันกด นี่มาอีกถาดหนึ่งเลยโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยใครอยากจะมากินมาได้เลยที่ วังครัวมนัสคลองโคนจังหวัดสมุทรสงครามเปิด 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มมานอนที่นี่ก็ได้คืนละ1,000แต่ไม่มีอาหารให้นะเป็นเรือนไทยวิวสวยหลักล้านมีน้ำนะในนี้เขาเรียกว่าเป็นคลองหรือเรียกว่าอะไรพี่
เป็นวังกุ้งค่ะ
วังกุ้งเนี่ยที่ดินของคุณนายนี่นะคะนางรวยเป็นพันล้านนะคะรวยมากแต่นางเป็นคนมีคุณธรรมนางขายของนางไม่เอากำไร เข้าใจไหมคะนี่คนสวยมาช่วยยกอีกถาดหนึ่ง มีคนถ่ายเยอะแล้วเธอมาโชว์ความสวยยกถาดนี้ มายืนข้างฉัน เนี่ยยืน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 โชว์อ้าวกดเลย20,000ไม่ขายอตกขายโล20,000ที่นี่ขายโลละ100กดให้ทันให้10คนนี่ไงก้านยาวแกะเนื้อเสร็จเลยกด โอเคขอบคุณเดี๋ยวแม่ขายของแป๊บหนึ่ง
ครับผม
อันนี้นะคะคุณผู้ชมสลิมดิ้งไทยตีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชิญตั้งตรงนี้ที่รักตั้งตรงนี้ จะได้สวย10ห่อ 1,500ไม่ขายนะคะขาย10ห่อ 5,000ไม่ขายขายแค่ 1,500ส่งฟรีส่งได้100 200แก้ว6ห่อ 3,000ไม่ขายเราขายแค่ 1,000ส่งฟรีส่งได้60ซอง60แก้วนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ สลิมนิ้ง เลมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อนะคะสนใจโทรมาเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา6ห่อ 3,000ไม่ขายเราขายแค่1,000เดียวส่งฟรีส่งได้60ซอง60แก้ว10ห่อ 5,000ไม่ขายเราขายแค่ 1,500ส่งฟรี14ห่อ 7,000ไม่ขายเราขายแค่ 2,000ส่งฟรีส่งได้140ซอง149 30ห่อ 15,000ไม่ขายเราขายเพียงแค่4,000ส่งฟรีส่งได้300ซอง300แก้วเราส่งออกไปทั่วโลกเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 100,000 คนนะคะสนใจนะคะซื้อของเราไปขายเลยค่ะลงทุน 4,000 ขายหมดได้ 15,000 กำไร 11,000 นะคะเราขายส่งค่ะซื้อของเราไปขายช่วงนี้หน้าร้อนขายดีมากๆนะคะโทรมาที่ 0816304622 หรือไลน์มาที่ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมดิ้ง ช็อกโกแลตมอคค่าค่ะกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อนะคะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ4กล่อง 2,000 ไม่ขายเราขายแค่1,000เดียวส่งฟรีค่ะชงได้40ซอง40แก้วสนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งเฟสปูชิโน่เป็นกาแฟผสมส้มอยู่สุกกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อนะคะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะ5กล่อง 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000เดียวชงได้50ซอง50แก้วคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงนะคะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะรับประทานก่อนนอน8ชั่วโมงจะดีท็อกล้างลำไส้พุงยุบรับประทานนะคะ12กล่อง120ซอง120แก้วน้ำหนักลง10กิโลค่ะไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงนะคะไฟเบอร์รสสตรอเบอรี่สนใจนะคะ5กล่อง 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000เดียวส่งฟรี12กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีส่งได้120ซอง120แก้วค่ะ อันนี้นะคะ สลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล สูตรพัดหัวเชื้อนะคะ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ 5 กล่อง 2,500 ไม่ขาย ขายแค่ 1,000 เดียวส่งฟรีนะคะ 12 กล่อง 6,000 ไม่ขาย ขายแค่ 2,000 ส่งฟรีนะคะ ส่งได้ 122 120 แก้วค่ะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะ สนใจนะคะ โทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ